ร้อย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Randomdice นะครับวันนี้ผมจะมาเล่น Randomdice กับ วิธีแก้บั๊กตัวนี้กูอัดมา3 take แล้วเนี่ยโอเคนะครับ นะเนี่ย ตัวเนี้ยบั๊กเนี้ยบั๊กตัวเนี้ยนะว่ามันเป็นบั๊กนี่ครับดู ใช่ครับผมรู้ว่าทุกคนตาไม่ฝาดหรอกครับ บวกอีก 5% เมื่อแต้มเพิ่ม บั๊กไหม บั๊กไหมผมถามก่อน ใช่ผมก็จะมาแก้ทางมันกันเลยนะครับ ซึ่งความสามารถนี้จะปลดล็อกก็ต่อเมื่อคลาส11ขึ้นไปนะครับ11นะเน้นว่า10ยังไม่เพิ่มนะครับ11ขึ้นไปนะครับนะ10ยังไม่ปลดล็อกเนาะ ลูกเต๋าอะไรวะ วางก่อน โอเคไมตี้วินอีกแกอีกแกอีกแก ไมตี้วินอีกแกน่าเบื่อนะโอ้โอ้โอ้ เพิ่งรู้นะครับว่าตีดอกละ100เพิ่งรู้นะครับว่าตีดอกละ100 what the fuck ว้าวว้าวว้าว ไม่ให้กูแพ้เลยล่ะบักปอบต้นเกมได้เยี่ยมาก เอาเฮ้ยเกียร์ได้ไม่ใช่ไม่ใช่เกียร์ได้ เอาเฮ้ยเอาดีๆมึงจะรีบขึ้นแต้มไปไหนล่ะเพื่อนเอ้ยใจเย็นๆใจเย็นหน่อยไอ้หนูดีมากดีมาก อะไรวะโอ้เจอลูกเต๋าใส่นายา เมื่อกี้ถ้าเกิดลูกเต๋าผมออกตายแล้วถ้าเกิดผมออกดีๆผมจะได้ลงเลยนะ อยากเจอเกียร์ใดก็กูไม่เจอเกียร์ใดเลยวะ ไม่เจอเกียร์ได้เลยนะครับทุกคนครับ เอาไงครับจังหวะนี้ตีตีตี ตีสบายสบายตีสบาย เอาดิเอาดิ ชิวไปชิวไปยาวไปยาวไป ต้องยิงระเบิดแล้วเหรอ สวย มันตีฆ่าเร็วจังวะฆ่าโคตรเร็วเลย คือไอตัวนี้มันจะฆ่าโคตรเร็วเลยนะเอาเข้าไปนะแต่ละอย่าง เฮ้ยเล่นดีจังเลยเฮ้ยอะไรน่ะ เพื่อนเอาดีๆไม่ตลกเพื่อนไม่ตลกไม่ตลกขอร้องขอร้องเอาดีๆจริงจังหน่อยดิเอา ออกอะไรน่ะนิสัยไม่ดี จริงจังหน่อยเพื่อนโอ้จริงจังมากนะครับเกิดมาไม่เคยเห็นอะไรจริงจังขนาดนี้มาก่อนนะทุกคน จริงจังมากเลยว่ะ ทำไมมันจริงจังอย่างนี้วะ ได้เปรียบทันที ได้เปรียบทันทีเอาดิ ไม่ว่ากันนะเรื่อยๆได้ ไม่ใช่ปัญหา ผมต้องเหลือระเบิดไว้2ลูกอ่ะเผื่อป้องกัน โอ้โหกูไม่มีระเบิดเลยไปหนึ่ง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  โอ้ย ไม่ได้เอาระเบิดมา แม่งเลย หาย ความเสียหายถึงไหมถึงอยู่ถึงอยู่โอเคโอเคไม่ต้องนะไม่ต้องอาศัยระเบิดถ้าความเสียหายถึงอยู่โอเค ได้ไม่ว่ากันหนึ่งดาวทุกตัวดีไหม ลมก็ลมเถอะนะเป็นเทพแห่งสายลมก็เทพแห่งสายลมเถอะนะผมบอกเลย ถ้าได้เจอความเร็วในการเคลียร์ minion นี้ไป เทพแห่งสายลมก็ไม่อยู่ เอาดิจังหวะนี้มา เตรียมตัวคัดลอกระเบิดลูกที่4อยู่ ความจริงลูกตัวที่ผมอยากได้เป็นระเบิดนิวเคลียร์หนึ่งจะดีที่สุดสำหรับผมนะแต่มันไม่ค่อยแรงประเด็น ถ้ามันแรงก็จะดีอยู่ระเบิดนิวเคลียร์ได้มาได้ถูกเวลามากเพื่อน มาให้ถูกอย่างนี้แหละอย่างเงี้ยที่ผมต้องการไม่ใช่ว่าแบบระเบิดนิวเคลียร์หนึ่งก็ออกอยู่ลูกเดียวออกมาทำไมวะ ตามสบายนะผมอาจจะสู้มันไม่ได้เพราะมันเคลียร์ minion เร็วมากนะช่างมันเถอะ เพราะว่า ยังโอเคยิง สวย ก็เพราะว่าอย่างนี้แหละครับ แล้ว minion มันก็จะไหลออกมาแบบเฟอร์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 นะเพราะมันสนะซีซี่นะ เอายิงมันสนะซีซี่ แหลกแหลกแหลกนะ แหลกเกิน ชนะซีซี่ยิงมันดิ อ้าวชนะเหรอ อย่าพึ่งดีมันจะชนะเร็วเกินไปแล้ว อย่าพึ่งดีมันจะชนะเกินไปแล้วเกมจัด อัพเหรอมึงกล้าอัพเหรอฮะมึงกล้าอัพลูกเต๋าเหรอ อย่าพึ่งใจเย็น เราต้องใจเย็นนะระเบิดต้องใช้ให้คุ้มค่า ใช้ให้คุ้มค่าใช้ให้คุ้มค่า ใช้ให้คุ้มค่า บอกแล้วเทพแห่งสายลมก็เอาไม่อยู่ตายไป ตายตายตายความจริงไม่ค่อยอยากใช้กับพวกไม้ที่วินไทฟูนอย่างเงี้ย มันโกงอ่ะมันเหมือนเป็นการโกงเขาอ่ะ กูจะเอามาแก้บั๊กของเกมบั๊กอะไรอ่ะ ก็บั๊กเมื่อกี้ที่ผมให้ดูนะฮะมันก็เจอจังเลยเฮ้ยขอเจอไอ้เกียร์ไดดิโอ้ ไม่ดีเลยนะ ไม่ได้จะเอามาโกงคนบริสุทธิ์อย่างนี้ไม่ได้จะมาโกงเทพแห่งสายลม จงมาจัดการพวกเล่นบั๊กเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ย เข้าใจไหมมันบั๊กตรงไหนคืออะไรก็ไม่มีวันชนะมันอ่ะอันนี้เอ้ยอันนี้ดีว่ะ น่าสนใจนะเดี๋ยวค่อยเติม อันนี้ว่าน่าสนใจเลยเดี๋ยวค่อยเติมไม่มีตังค์หรอกพูดไปงั้นแหละ พูดไปงั้นแหละ ปานมีตังค์นะ <laughs> เงินในโทรศัพท์มีอยู่0 บาท 50 สตางค์ โอ้ กดยอมแพ้แล้วขี้เกียจ โอ้โหดมากเลย ขอยอมแพ้เลยขี้เกียจหาห้อง เดี๋ยวขอตัดไปตอนเจอเกียร์ไดนะครับ ใช่วะ วาง เกียร์ไดไหมวะ ใช่หรือเปล่าอ่ะไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมนั่นน่ะ ดูไม่ออกนะว่ามันใช่ไหมเดี๋ยวรอมันวางก่อนถ้าไม่ใช่ผมกดออกเลยนะ เสียเวลา เกียร์ได้ว่ะมาว่ะจังหวะนี้ แล้วใครสอนมึงเล่นเกียร์ได้กับไทฟูนว่าปอบมันจะชนะให้มึง ขออภัยสำหรับคำไม่สุภาพผมลืมบอกไปโทษทีนะครับนะ แต่ผมรู้สึกตลกมากเล่นเกียร์ได้กับไทฟูนว่าแต่ฟ้าอะไรของนายเนี่ย ตามสบายนายเลยเพื่อนนายจะเล่นอะไรก็เล่นเลย รู้สึกตลกแทนนะอะไรของนายของอะไรของมันก็ไม่รู้นะ เกียร์ได้กับไทฟูนมีโอกาสชนะตั้ง 1% นะ มันโกงจังวะเดี๋ยวมันเคลียร์ minion เร็วละเร็วเกินไปละไม่ใช่ละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอให้มาถึง200ไป200 200เออสวยเริ่มแรงแล้วสวยสวยสวย มันจะได้ไม่อันนี้เกินไปนะ คลิปจะได้ไม่ยืดเกินไป เกียร์ได้น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยโอ้มันมีอันนี้ว่ะมันมีลูกเต๋าโก ก็โกไปดิลูกเต๋าเอออันนี้มันก็เน้นแต้มเหมือนกันนี่หว่าเกียร์ได้ก็เน้นแต้มอันนี้ก็เน้นแต้ม โอ้ยเหนื่อยนะงานนี้ผมนี่เหนื่อยเลย ไทฟูนขอบคุณไทฟูนตัดกลางเสียเวลาอีกนานเลยทีนี้ สบายเลยกู ลากไว้ก่อนอันนึง ได้ใช้แน่ บอกเลยว่าได้ใช้แน่นะแล้วระเบิด4ลูกพอดีว่ะ2ลูก2ลูกผู้ผิด เอ้าเอ้ยลืมไปเพิ่งสังเกตว่าตัวเองไม่ได้เอาไอ้ Mimic มาไม่ต้องเอามาก็ได้นะเซตนี้ ไม่ค่อยจำเป็น Mimic อะมันจำเป็นทุกตัวยกเว้น Mimic นะตอนนี้ โอเคโอเคยิงโอเคโอเคโอเค ครับ ถ้ามันจะแรงขนาดนี้นะ ถ้ามันจะแรงขนาดนี้นะขอระเบิดหน่อยขอระเบิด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  เออสวยงามอาหารตามสั่งครับทุกคนครับ โหเสียงยิงแบบเอ็กโคเหรอ เสียงยิงแบบเอ็กโคงั้นหรือ เอาเลยภูมิใจก็เล่นไปใช้ bug ของเกมจะสั่งสอนเอง ผมไม่เสียใจนะผมชนะโดยใช้ลูกเต๋าเนี้ยถ้าได้สั่งสอน bug ของเกมอ่ะ คือไอ้ลูกเต๋าเกียร์ได้ถ้าผมใช้เกียร์ได้จะไม่รู้สึกเสียใจแต่ถ้าใช้กับคนธรรมดาจะรู้สึกเสียใจมากนะทำไมแบบกูต้องไปโกงเขาเลยวะประมาณนี้ ไม่ค่อยภูมิใจนะเล่น bug ของเกมอันนี้ผมไม่แนะนำให้ทำตามไม่ควรทำตามนะเพราะว่ามันโกงเกินไปแหละ ไม่น่าบอกเลยกูเอามาทั้งไม่ได้ความจริงผมไม่อยากลงเท่าไหร่หรอกคลิปเพราะว่ามันคนมันจะไปทำตามเยอะทีนี้มันก็จะแบบยังไงอ่ะคนมันก็จะหัวร้อนแล้วมันก็จะโดน nerf ตัวนี้ ถ้าเล่นดีๆนี่คือโดน nerf ไปเลยแต่มันก็เล่นยากอะเนาะอย่างว่าเลยโดน nerf อีกก็แปลกนะ เอาเลยเพื่อนตามสบายเลือดล้านหนึ่งก็เอาดิผมไม่ต้องทำอะไรแล้วนะตอนนี้สบายมาก เกม minion มึงก็ว่ามันเบาแปลกๆมึงไม่คิดจะ up อันนั้นเลยเหรอเพื่อนเอาบัฟ up up ไปเอาตามสบายเพื่อน เอาตามสบายนายเลยเพื่อน เอาตามสบายนายเลยเราก็แค่ลบมันทิ้งแค่นั้นแหละไม่ว่ากัน นายเล่น bug ของเกมเราก็เล่นโปรอ่ะโทษทีแล้วกัน ยัง เล่น bug ของเกมของมึงอะฮะ รีบหาระเบิดก่อน ซับเป้หลี ซับเป้หลี เกินเฮียเกินไป ระเบิด โอ้แม่งนี่ระเบิดระเบิดออกดิวะระเบิดออกดิวะ ระเบิด เกมมันเป็นอย่างนี้ไง กวนตีนเหรอ เหี้ยอะไรวะ เอาไอ้เหี้ยเกมแม่ง เกม กวนตีนนะครับเออสวยสวยสวย ขอโทษนะความสำหรับความไม่สุภาพหัวร้อนนะโทษที เยอะเกินตัวอะไรเนี่ย โอ้ช็อตแบบถูกต้อง เจ็บเจ็บเจ็บมากมึง ช็อตด้วยความเร็วแสงนะ ย้ำว่าแสงนะครับ เยอะเกินอะไรเนี่ยเฮ้ย ออกไปบ้าง เยอะเกินไป บางทีมันก็เยอะเกินไปบางทีอะ โอ้ จะแพ้เพราะอะไรไม่รู้เนี่ยออกไปดิ summoner 5มาทำไมวะ ไม่ได้ต้องการเลยเนี่ย เออสวยสวย สวย ยาวไปยาวไปจังหวะนี้ สวย สวยก็เฮียแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งรีบเอาลากผิดอู้ลากผิดชีวิตเปลี่ยน เออถูกแล้วถูกแล้วสวย พังมันพังมันมันเริ่มเหนื่อยแล้วมันเริ่มเหนื่อยแล้วมันเริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มไม่ทันแล้ว ขอร้องระเบิด ช่วยคนดีสักครั้งหนึ่งช่วยกูสักครั้งหนึ่งกูเป็นคนดีเว้ย อย่าให้พวกใช้บั๊กของเกมมาชนะได้อย่าเพื่อนขอร้อง อย่าให้พวกใช้บั๊กของเกมมันมาชนะเราได้เว้ย โอ้โอ้โอ้ อะไรวะ พึ่งดิเอา เฮ้ย เอาดีๆเอออย่างนี้แหละ รอสลับมาดีกว่า ทันอยู่ทันอยู่ รอสลับมาเออสวยสลับมาแล้ว ป้าชิปโคตรยาว ยิงไปก่อนนะหนึ่ง สวยทีนี้แหละ โหระเบิดไม่ออกสักนัด ระเบิด กวนตีนกูได้ไงวะเอออย่างนี้แหละ ระเบิดเอาดีๆ ไม่เป็นไรแลกหมัดกันได้อยู่ ความจริงมันไม่ควรจะแลกหมัดอะแต่ระเบิดมันเกรียนเกิน แบตเตอรี่โซเอาเข้าไปอะทุกอย่างมาเลยเพื่อน แบตเตอรี่โซล่าอะไรอีกไหม รอแล้วมาทุกอย่างมาเลยเพื่อนหัวร้อนจัดนะ โอ้ยมันเคลียร์ minion เร็วจังวะ โอ้แม่ไม่ดีเลย โอ้มาหนึ่งไฟฟ้าหนึ่งดาวโอ้ยโอ้ย ช็อตโคตรรัวจังหวะนี้ เอาดิมึงเป็นบั๊กของเกมมึงก็มาดิวะ ก็มาดิตัวเหี้ยบั๊กของเกมของมึงอ่ะบั๊กของเกมของมึงอ่ะฮะ เอาเลย หายไปบั๊กของเกมไอ้สัตว์ มึงถึกวะเฮ้ยมึงถึกเกินไปแล้วเฮ้ย เออสวยตกใจหมด บั๊กของเกมบั๊กของเกมพวกเล่นบั๊กของเกมที่จะสั่งสอนมันเองบอกเลย เล่นนักใช่ไหมเกียร์ได้น่ะ เข้าประตูไปโชว์หน่อย ไอ้เอ้ยมึงรวมทำไมเนี่ยโอ้ย โคตรแม่ง เออระเบิดเฮ้ยเดี๋ยวกูก็ได้เปรียบนี่หว่าลืมไป ก็ทำไงก็ได้นะตอนนี้ทำให้มันเราเข้าหลังมันก็พอไปได้ก็อย่าให้มันเข้าอ่ะ สวย เฮ้ย เฮ้ยอ๋อนี่ เฮ้ย อะเฮือชนะบั๊กของเกมแล้วเว้ยโอ้ย กูโคตรภูมิใจทำลายบั๊กของเกมเนี่ย นี่นะครับทุกคนเอาไปใช้เลยนะ ถ้าเจอเกียร์ได้เนี่ยผมแนะนำช่วงนี้ถ้าเจอไม้แอ่งนักอ่ะไอ้พวกเล่นเกียร์นักอ่ะเอาไปใช้เลย มันเป็นบั๊กของเกมนะผมกล้าพูดเลยมันไม่ใช่ตัวละครที่แบบสู้ได้ง่ายๆนะฉะนั้น เมื่อเจอบั๊กก็ต้องปราบด้วยโปรนะ ผมเรียกว่าขอเรียกสิ่งนี้ว่าโปรโอเคเพราะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้โคตรภูมิใจอ่ะไอ้เหี้ยภูมิใจยิบหายโอเคไว้เจอกันครับบ๊ายบาย